สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวของคุณบุญเกื้อปุตสะเทโว สมาชิกผู้ก่อตั้งพรรคไทยภักดีนะครับ คุณบุญเกื้อนั้นได้เขียน เฟซบุ๊ก เอาไว้ ในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น่าสนใจครับคุณบุญเกื้อบอกว่าจบข่าวลือเรื่องลวงโลกมาดูเรื่องจริงตำแหน่งรองศาสตราจารย์นั้นท่านได้แต่ใดมา แล้วก็ให้รายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ บอกว่าปกติอาจารย์มหาวิทยาลัยจะต้องมีผลงานทางวิชาการตีพิมพ์ลงในวารสารที่ได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับกันในระดับนานาชาติจึงจะมีสิทธิ์ได้ตำแหน่งนี้แต่ว่าทั้งนายสมศักดิ์เจียมและนายปิยบุตรแสงกนกกุลซึ่งเป็นอาจารย์สอนอยู่ในมหาวิทยาลัยหลายปีจนเป็นถึงรองศาสตราจารย์แต่เมื่อตรวจสอบแล้วกลับไม่พบว่าทั้งสองคนนี้เคยมีผลงานระดับสากลเลยแม้แต่ชิ้นเดียว โดยเฉพาะนายปิยบุตรมีเพียงผลงานกลวงๆที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือระดับท้องถิ่นในเครือของสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันที่มีนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นเจ้าของชงเอง ปั้นกันเองดันกันเองเพื่อชุบตัวโดยทำเป็นขบวนการ จึงไม่แปลกที่เมื่อเขาลาออกจากการเป็นอาจารย์จะมาร่วมงานทางด้านการเมืองกับนายธนาธรแล้วให้คำปรึกษาแบบผิดๆเพี้ยนๆจนพรรคต้องถูกยุบและคณะกรรมการถูกตัดสิทธิทางการเมืองถือเป็นความโชคดีที่เขาลาออกจากอาจารย์มิเช่นนั้นเขาก็ยังจะเข้าไปปลูกฝังความคิดที่เป็นพิษภัยให้กับนักศึกษาอีกจำนวนมาก สร้างผลิตผลที่เป็นพิษเป็นภัยต่อสังคมได้อีกมากมาย ต้องยอมรับว่าทั้งสองคนมีความสามารถในการกูข่าวสร้างกระแสปั่นพวกสามกีบด้วยการเขียนข้อความเท็จเพียงไม่กี่ประโยคก็สามารถทำให้สามกีบนับแสนคนหลงเชื่อและสามารถชี้นำให้ลูกศิษย์ต้องคดีเข้าคุกเข้าตารางกันไปเป็นนับร้อยโดยที่ตัวเองไม่ต้องรับผิดชอบ คุณบุญเกื้อก็แฮชแท็กมานะครับสี่แฮชแท็กด้วยกัน แฮชแท็กแรกบอกว่ารองศาสตราจารย์ท่านได้แต่ใดมา แฮชแท็กที่สองสมศักดิ์เจียมธีรสกุล แฮชแท็กที่สามนั้น ปิยบุตรแสงกนกกุลแล้วก็แฮชแท็กที่สี่คณะก้าวหน้าลงชื่อบุญเกื้อปุตสะเทโว ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับแล้วก็แนบภาพของทางด้าน สมศักดิ์เจียมธีรสกุลแล้วก็นายปิยบุตรแสงกนกกุลมาด้วยนะฮะนี่เป็น สิ่งที่ทางด้านคุณบุญเกื้อเขียนเอาไว้นอกจากนั้นเนี่ยนะครับคุณบุญเกื้อก็ ยังไปแนบนะครับสิ่งที่บอกว่าทางด้าน ดรนิวหรือว่าดรสุพนัสอภิญญานั้น ได้ เขียนเอาไว้นะครับบอกว่าสมศักดิ์เจียมธีรสกุลปิยบุตรแสงกนกกุลไม่มีผลงานทางวิชาการที่ได้มาตรฐานซึ่งได้รับการตีพิมพ์ในวารสารต่างชาติแม้แต่ชิ้นเดียวนะฮะแล้วก็เป็นการค้นหาเนี่ยนะครับเรื่องของ บทความทางวิชาการที่ว่าเนี่ยนะแล้วก็ปรากฏขึ้นมาเนี่ยไม่พบผู้เขียนนะคำว่าไม่พบผู้เขียนคือว่าดรนิวนั้นเนี่ยไปค้นหานะครับนามสกุลนะครับแล้วก็ทั้งสองคนก็คือเจียมธีรสกุลแล้วก็แสงกนกกุลเนี่ยแต่ว่าในระบบนั้น ก็บอกว่าไม่พบผู้เขียนสองคนนี้นะฮะนี่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับที่ คุณบุญเกื้อนั้น นะครับได้ เอามาเปิดเผยนะครับว่าตำแหน่งรองศาสตราจารย์ของนายปิยบุตรนั้นเนี่ยได้มาอย่างไร นะครับ นี่เป็นเรื่องราวข่าวสารที่ นำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ